สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เกมนี้อาจารย์ปู่ดูไม่จืดครับ วันนี้พบกับ นักธุรกิจสาวครับปรบมือต้อนรับเธอด้วยครับ มาชมกระดานที่หนึ่งเลยนะครับ อาจารย์ปู่ดูไม่จืดเป็นยังไงครับมา ไม่จืดตรงไหนกระดานไหนติดตามชมเลยครับ ต้องขอขอบคุณสำหรับ นักธุรกิจสาวนะครับมาอีกแล้วครับ ฝีมืออันเฉียบคมของเธอซึ่งวันนี้จะเป็นอย่างไรครับ เล่นกัน3กระดานครับใช้เวลาประมาณ9นาทีเศษ สู้กับอาจารย์ปู่ ปรมาจารย์มาฮอตออนไลน์ มาฮอต AI ขั้นเทพครับ นี่ครับกระดานที่หนึ่งนี้ โอ้โหมาอย่างนี้ นักธุรกิจสาวจับทางได้แล้วครับ ครับบังคับให้อาจารย์ปู่ต้อง เข้ามุมนะครับต้องหลบเข้ามุม นะครับ บังคับให้อาจารย์ปู่แทรกเข้ามาแล้วก็หลีกไปเพื่อจะเดินทางเข้าฮอตนะครับ เดินเข้าฮอต อย่างสบายด้วยนะครับ อาจารย์ปูเข้าฮอตยาก หรือเข้าไปก็โดนฆ่า นะครับเข้าไปแล้วครับก็โดนฆ่านะครับ โดนจัดการแล้วครับ อย่างนี้ก็ลำบาก กระดานที่หนึ่งจะเป็นยังไงครับอาจารย์ปู่น่าจะ พ่ายแล้วนะครับในกระดานที่หนึ่งนี้นะครับ นักธุรกิจสาวกินฟรี นี่ครับกินฟรีแล้ว อะไรกินตัวต่อไปครับ โอ้โห ปรมาจารย์โดนเล่นงานดูไม่จืดแล้วครับนักธุรกิจสาวขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่2เลยนะครับ เกมพลาดนะฮะอาจารย์ปู่โปรแกรมนี้พลาด นักธุรกิจสาวเตรียมการมาดี ดูกระดานนี้จะเป็นยังไงครับ โอ้โหมาอีกแล้ว อาจารย์ปู่เดินอย่างนี้ก็โดน นะครับ โยนให้กินแล้วก็กิน2คืนเตรียมการที่จะเข้าฮอต มาอย่างนี้ก็โดนอีกแล้วครับอาจารย์ปู่ โดนแล้ว ครับ ดูเหมือนง่ายดายนะครับ ดูเหมือนง่ายดายแต่ว่า ฝีมือ ของนักธุรกิจสาวนั้นไม่ใช่ธรรมดานะครับ เล่นอย่างนี้ดูไม่จืดเลยสำหรับอาจารย์ปู่ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจ อีกครั้งครับหมากฮอต ขั้นเทพ นะครับโปรแกรม เด็ดๆนะครับ โอ้โห หมดทางไปแล้วอาจารย์ปู่ไม่รู้จะทำยังไงครับ กระดานนี้ก็น่าจะหมดทางสู้ นะครับ ผมกินแล้วนะครับผมเส้นให้กินอีก ครับให้กินอีกก็โดนกินอีกนะครับก็ จบแล้วครับเหลือหมากตัวเดียว ดูว่าอาจารย์ปู่จะมี วิธีแก้หรือว่ากินคืนได้ไหม โอ้คงไม่ทันแล้วครับ ไม่ทันแล้ว มีแต่เตรียมตัวที่จะหลบนะครับ เตรียมการที่จะป้องกันตนเองแล้วนะครับ แต่ว่าดูแล้วคงป้องไม่ไหว นี่ครับ โดนฆ่าแน่นอน ครับ จัดการครับ เนี่ยครับ นักธุรกิจสาว ขึ้นนำ 2-0 ครับ ไปสู่กระดานที่ 3 กระดานสุดท้ายเลยครับ กระดานสุดท้าย ขึ้นหมากอีปุ้มนะครับ โอ้นี่ครับจัดการทำลายฐานอีกแล้ว จะมาเหมือนเดิมไหม สำหรับ อาจารย์ปู่มาแล้วเหมือนเดิมนะครับนี่ แทรกเข้ามาอีก แบบนี้ก็เรียบร้อยอีกแล้วครับ กระดานนี้ทิศทาง ค่อนข้างจะลำบาก โอ้โหครับ ไปได้สวยครับสำหรับนักธุรกิจสาว ป้องกันได้ดีมาก ก็เข้าฮอตตัวที่สอง ยิ่งจะเสริมความแข็งแกร่งอีกสำหรับกระดานนี้ ครับ เข้าฮอตตัวที่สอง ครับ เสริมความแข็งแกร่ง หลอกให้อาจารย์ปู่กินสอง นะครับ ค่ากินสองก็แต่ว่าโดนค่าฮอต มันก็จบเหมือนกันนะครับเนี่ยค่าฮอตไปแล้ว โอ้โห เข้าฮอตสองตัวแล้วจะต้านไหวได้ครับอาจารย์ปู่นะครับไม่ไหวแล้วครับโดนอีกแล้ว นี่ครับ ค่าฮอต นี่ครับ ครับจบเกมนักธุรกิจสาวชนะขาด 3-0 ครับ ครับสวัสดีครับ